สวัสดียามค่ำคืนนะครับ คืนนี้ชวินไปส่องจิกุ่งมานะครับ ไปตั้งแต่หัวค่ำนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนที่แทงมาให้ดูนะครับ ถ้าอยากรู้วิธีการส่องวิธีการแทงก็มีคลิปก่อนๆหน้าที่ทำไว้นะครับ วันนี้สรุปผลเลยแล้วกันนะครับ ว่าได้กี่ตัว นี้นะครับ กำลังกลับเข้าบ้านมานะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าได้กี่ตัว เอา โดดไปแล้วหนึ่งตัว สิ นี่นะครับ เห็นไหมครับ น่าจะถึง 30 อยู่นะครับ เอาไว้คั่ว ทอดก็ได้ ทอดเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ ก็ได้ ถือว่าได้นะครับ ปกติ ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กดติดตามให้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ เพื่อที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาคอยให้กำลังใจชวินนะครับ สำหรับช่องใหม่ ที่กำลังสร้างใหม่ 2-3 อาทิตย์ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ